เดี๋ยวนี้จะเป็นใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าวละ
โอ้ลูกสาวเพิ่นเนาะ
ครับ
อ๋อ
นี่ละ
ก็สิ
มันก็ว่าให้อยากขึ้นอยากขึ้นรถตะโดนนั่นละ อยากขึ้นจากห้วยเนี่ย
มีคนฝันเกี่ยวแม่นบ่ครับ
ครับ
คนฟันเจียวมันตะโดนมาประจำ มาตลอด
โอ้ย พ่อผมหลด ผมคาใจปัญหาผมคาใจอยู่ ต้นตะเคียนนี่เป็นหยังคือชอบสิอยู่ในน้ำพ่อ
กี่มันจะปลาตะเคียนเบิดเนี่ย
โอ
อืม
เนี่ยแถว้นี่แม่นเบิดเนี่ย
ครับ
ปลาตะเคียน
อืม
บาดนี้พวกกันรถมาตัดมาลากควันนี่สงสัย เกี่ยวขึ้นบ่ได้
ครับ
เลยค่ายนี่
เอาขึ้น
เพราะว่าทอนทอนมันยั่งนี่ประมาณสองเมตร
อืม
ผมคิดว่านี่ ไฟใหม่มาฮอดนี่แล้วฮอดน้ำเนี่ยมันจะดับ
ครับ
เลยยังในหวย
ครับ
คนนี้คนทางนี้ผ่านเมืองนะ
อื
ก็ได้ยัง
ม ส่วนที่เหลือสิเหลือแต่อยู่ในห้วยแต่อยู่บนบกนี่ถูกเอาไปหมดแล้ว
เสียไปเบิดแล้วพวก
ไฟไหม้
โอ
พวกรถลากไป้ เบิดแล้ว
ค่ะ
นี่คือปัญหาคาใจผมอยู่ตลอด มีแต่ตะเคียนตะเคียนจมน้ำจมน้ำนี่แม่พ่อ
แมนแมนลักษณะนี้
อืม แม่นครับ
ลักษณะนี้
ตะเคียนจมโคกไม่มีเลย มีแต่จมน้ำจมน้ำเลย
บ่มีบ่มีอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ
ค่ะ
เพราะตะเคียนนี่ส่วนมากสิเกิดอยู่แถวแถวมีน้ำ
ครับครับนี่แม่นเบิดนี่นี่นี่
มีความร่มรื่น
ต้นตะเคียนนี่
พ่อ คันว่าปลาตะเคียนหลาย อยู่ทั้งโคกเดี๋ยวนี้ยังบ่จ้ะ
หายากอยู่
ยังจักต้นบ่
หายาก <chuckles>
อืม
หายาก
อยู่ในวัดนี่ก็บ่มีบ่
วัดต้นบักใหญ่นี่เด้อ
โอ
เห็น้บ่ต้นมันตายคนเอาขึ้นไปนั่นน่ะ
มีเท่านี้
อืม
เห็นจังนี้ละ
เป็นจากนี้
ต้นเป็นบ่มี
ต้นเป็นไหมจ้ะ
ต้นเป็นบ่มี
ต้นเป็นบ่มี
อืม
บ่มี
อืม
เป็นบ่มี
ต้นเป็นเขาเพิ่นตัดหมดแล้ว
ตัดหมดแล้ว
อืม
มันเอาขึ้นจากนี้ละ เดี๋ยวผมก็สงสัยอยู่ว่า ก็เจ้าขึ้นไปแล้วมันก็ยังอยู่อีก
โอ้แสดง
บ่คิดว่าสิมีแม่นบ่ครับที่แรก
มันคือว่าสิมี
บัดเพิ่นมาหาเพิ่นมีอีหลีติพ่อ
ฝังอยู่ฝังอยู่มุมนั่นแม่นบ่พ่อ
มี ครับอยู่เลิกเด้ อยู่เลิกเด้
โอ้นั่นบ่ห้อยห้อยอั่น
อยู่อยู่มุมนั่นพี่น้อง
ครับนานๆนำห้อยจกเขาไกลพุ่นละ
ตัวโจกเข้าไปอยู่กับฟัง
เพราะว่า เออ
โอ้เพี
เออนั่น
บ่
ยเพียพี่น้องครับ
ที่แรกพระอาจารย์เลาว่าก็เพิ่นก็ถอดใจแล้วล่ะว่าสิเซาหาแล้วล่ะว่าซั้น ก็เลยมีพ่อนี่บ่เป็นผู้มาชี้บอกว่าอยู่หม้องหั้นหม้องนี้
มันมีผู้หนึ่งผมน่ะนำไปเอาบอกเขาเจ้านำไปอยู่คนอยู่เพื่อ คนว่าคนจ้างผมมาตัดผู้นั้นน่ะ
โอ้ หม้องเพิ่นเอาขึ้นพี่น้องครับหม้องบวกหม้องว่างเพิ่นอยู่นี่ตัวนี้
ผมก็เสียผมก็ตีแท้แท้เรามาแล้วก็ว่าที่นี่ละ
ปาดมันบ่มันเอาขึ้นง่ายๆตัวนี้เนาะ
พุ่นแล้ว
ผมว่าที่ห่างจากแม่ครัวทำนี่ละผมว่า
จนมุนอุ้ยปุ้ยหยังวะ
ต้องจกของอีก
เบิ่งเด้อพี่น้องสิซูมเข้ามาให้เบิ่ง
ถามถามคุณพ่อดูตอนนักประดาน้ำประดาน้ำเราอยู่นี่บ่
สองสามบาทพ่อ นักประดาน้ำเสียบัว
บ่ตอนเพิ่นมางมหาเบิ่งน่ะพ่อ
นี่แหละครับหม้องที่เพิ่นเอาขึ้นครับ
บ่ผมก็เห็นผมเบิ่งตั้งถึงตะไลเขาไล่ไปเบิ่งนางเบิ่งอยู่บ้านพุ่น
โอ้บ่มันธรรมดา
คนนางเบิ่งอยู่บ้าน
หม้องที่เอาต้นตะเคียนขึ้นพี่น้อง เอฟ ซี
คนมาเจ้าคนไปว่า
ค่อยมา
อาจสิเว้าแล้วเนาะ
ครับตอนนี้เราก็ไปคุยกับอ่าคุณพ่อคุณต่อเนาะครับ
ปาฏิหาริย์อยู่ดิ
ครับครับหาเงินผมเงินอยู่เด้
ปาฏิหาริย์ เกิดอีหลีมันไปซูนไปต้องเพิ่นเพิ่นก็จังค่อยได้มาตามความฝันมางมเบิ่ง
ต้องเงินอยู่ แม่น ที่แล้วนี่ผมก็บ่เชื่อหรอกว่าหลวงพ่ออยู่วัดบ้านนี่แหละว่าฝันเอาหนูขึ้นจากน้ำแม่ว่าท่าน
โอ้ อันนี้นี่มัน
แต่ว่าตอนนี้มันซอยมาก็จะกดที่เขาฝันเพิ่มเพื่อเยอะว่าท่าน
แม่นเดะนี่
ครับ
ว่าจะขวดนี่ละจะขึ้นบ้านอยู่น้ำหลายปีแล้วหนาวว่าท่านเขาเจ้าว่า
ครับ
พอดีเขาก็เขาก็ไปนั่งผมอยู่บ้านหมดเลย
ครับ
นั่นบอกว่า
เพราะว่าเป็นเจ้าของนาเด้
มาชี้จุดเพราะว่าผมเห็นเนี่ยนะ
โอ้
ผมเห็นผมเป็นควันนี่มันจะไป
ครับ
ผมเป็นลงไปเหยียบอยู่ที่แรกกันนะ
ครับ
ที่เจ้าตัดเนี่ยก็ไปจื้อได้นี่เจ้าดำมาหัววัดชีนี่ละแล้วว่านี่ละแต่ว่าไม่โคจกหาไปเห็นบ้านเนี่ย
อืม
เขาก็เลยว่าจะขันเออขันก็แล้วแต่เด้อแต่ว่าแต่งมันดีเพิ่นแน่ผมก็เลยวางซี่เขาจะว่าให้
พ่อให้ถามแหน่อั่น เพิ่นคือมีความเชื่อคักแท้เชื่อว่ามันสิจมอยู่อีนี่เนี่ย คนคือเชื่อจนได้เอาแมคโครมาซั้นเดะพ่อ
ชี้จุดได้ถูก
ฮะ
คือชี้จุดได้ถูกแท้ซั้นเดะ
เนาะ
ว่าก็ถือกันนะพวกผมก็เห็นนี่ตลอดนะพวกมันอยู่นี่พศพศที่เจ็ด
อืม
ผู้ฝันนั่นแหม่จ้ะ
ผู้ฝันนั่นแหม
ผู้ฟันก็เก่งผมก็ว่าเก่งอยู่
เนาะ
อืม
มาชี้จุดให้มางมอยู่นี่น่ะ
ผู้ผมก็ว่าเก่งกัน
เนาะพ่อเนาะ
เพิ่นก็สิ
เก่ง
อืม
มีแนวสัมผัส
อืม
อันนี้พ่อนี่ก็ยังว่าเราเป็นคนพื้นที่หน้าอยู่นี่เราเห็น
แหม
อืม
ผู้ฝัน
ผู้ผู้
แหม
เกี่ยวนี่ติ
ฝันนั่นน่ะคนบ่ได้อยู่นี่น่ะ
ผู้ฟันนี่ถือผมถือว่าเก่งอยู่เด้
ค่ะ
ผู้ฝันเกี่ยวถือว่าเก่งเนาะ
เมโคเมโคสองตัวเดี๋ยวเอาตัวขึ้นคนขึ้นงวดก้อนนั่นน่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ ครับ
เอาขึ้นจังนี้
ยำมาพี่
เมโคสองตัว
ค่ะ
ค่อยขึ้นได้เดี๋ยวผมก็ว่านสิเบิดบัดนี่
อืม
ครับ
พอดีผู้มันเอาขึ้นไปมันก็ตายแล้วว่า
อืม
หลวงพ่อน่ะมันก็ตายแล้ว
เจ้าอาวาสแม่นบ่ครับ
เจ้าวัดวัดเก่า
เจ้าอาวาส วัดเก่านี่นะวัดป้านี่
อ๋อ เพิ่นมรณภาพไปแล้ว
ค่ะ
มรณภาพไปแล้วก็ผมก็ผมบ่มั่นใจว่าเขาเจ้าจะว่าฝันอีก
ครับ
ที่แรกผมก็บ่เสียเด้ผมบ่เสียคือกันละวัดมันสิแม่นอยู่บ่ก็สิคิวแท้ผมว่า
อืม
ที่แรกพ่อ พ่อทรงสิคัดค้านบ่พ่อว่า ฮ้วย สิมาม้างคูสานาข้อยจั่งใด
บ่ผมผมผมบ่ค้านในลักษณะนี้เพราะว่าเขาเจ้าเขาเจ้าตั้งใจแล้ว
ครับ
ค่ะ
เขาเจ้ามั่นใจแล้วจังซี่นะเขาเจ้าก็เสียเงินเขาเจ้าออกกันได้ผู้ละพันสองพันเขาเจ้าว่า
งบประมาณมา
ครับ
ค่าน้ำมันนั่นน่ะ
เอาคืนนี้ติ
คือ คือที่ไปเอารถมาว่า
อืม
เที่ยวรถมาโคมาเนี่ย
ซั่นเถาะไป
ครับ
เพราะว่าคันนี้ค้านแม่นบ่คันนี้ค้านเขาเจ้าว่าเอาขึ้นไปมันเป็นของเก่าของแก่จังซี่นะ
ครับ
ของศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี่คนกราบคนไหว้เขาเจ้าวางสิ
ครับตะเคียนเนาะ
ครับ
คน
มันแต่เขียนผมก็เลยบ่ค้านสินะ
ครับ
คนขอโชคขอลาภเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ผมก็เลยบ่ค้าน
อืม
อืม
คันผู้หนึ่งผู้บ่เข้าใจก็จะค้านละ
แม่นครับ
ก็จะบ่เห็นมั่งละ
ฮ้วยนาผู้ข้าจั่งใดสิเอา
ก็
แม่น
รถโลมโคมาม้างมุ่นอุ้ยปุ้ยเนาะ
นั่นละบ่ได้ว่าต้องมั่ง
เจ้าคือสิฝันแม่นแท้ สิได้ว่าอยู่นั่นแม่นบ่ครับพ่อ
แม่น ก็สิฟันแม่นแท้
ครับ
ผมผมก็คิดอยู่ผมว่าให้เขาเจ้าจกสวดพุ่นพุ่นเด้ ที่แรกคันบ่เห็นนี่ดี
อืม เสจกสอดไปเขาไม่ในหน้าพุ่น
สอดสอดเบิ่งพุ่นเลยเพราะว่า ต่อต่อใหญ่พุ่นต่อใหญ่
ต ต่อใหญ่อยู่ทางใน
ครับต่อใหญ่ทางใน
อยู่ที่นาคุณพ่อพู้นเนาะ
เขาจะปั๊มลงมาจังซี่
ครับ
ฐานเบิ่งเพราะมันเป็นเสียงเป็นเสียงหัวจักหน่อย
อืม
แต่ว่าทางผีบ่มีสุดแล้วทางผี
อันที่ว่างอยู่นี่เด้คุณพ่อที่ว่างอยู่นี่บ่มันงาตะเคียนบ่หรือมันหยัง
จังว่าผู้ใด บ่มันมายัง
ไม้ยางแม่นบ่อันนี้
มันจะเขียนเอาไปหมดแล้ว
เอาไปหมดเลยแม่นบ่ให้เหลือเลยแม่น
ไปหมดแล้ว
แม่หมดก่อนพุ่นอยู่หั่น
บ่ ครับ
เขาเจ้าขึ้นไป
ค่ะ
บ่เหลือกิ่งเหลืองาไว้ดอกติ
พ่อ
บ่ดีฮะ
หลังจากที่เพิ่นเอาขึ้นมาได้แล้ว เพิ่นไป อั่น ไว้ในวัด
ครับเอาไปในวัด
พ่อทันได้เข้าไปเบิ่งจักเที่ยไปจ้ะ
บ่บ่ มันก็ไปเบิ่งมื้อเช้านี่แหละบ่ไป
เพราะว่าเห็นแป้งขาวอากลากอยู่นั่นแหมจ้ะ
โอ้ ยแสดงว่าเจ้าเฮ็ดไว้แล้วนี่
อ๋อ
เฮ็ดไปแล้ว
ก็เลยอยากถามพ่อว่าพ่อเห็นหยังบ่ เห็นเลขบ่จั่งซี้
บ่ บ่บ่เห็นแต่เขาเจ้าว่าให้ฟังล่ะว่ามาตบปากนั่นล่ะ
อืม
สองหนึ่งห้าอยู่แล้วล่ะอยู่
อืม
สองหนึ่งห้าว่าซั่น
ในใจแล้วนะ กันออกตัวนี้บางคุณพ่อเราสิจัดไว้จักใบแล้วล่ะพ่อ
เขาว่าเต็มเด้อล่ะ
ฮึ
เต็มแล้ว
อยู่อำเภอนี่
สองหนึ่งห้าเนี่ย
ว่าอยู่ในอำเภอนี่
ในอำเภอเพราะว่าผู้
อั้นหมดแล้ว
ผู้ขายในอำเภอเขาว่าเขาจะเอาไปเบิด เขาตัวกันอยู่วัน
แสดงว่าเจ้ามือสิเอาก่อน
อยู่มันเดียวเบิดว่าซั่น
สองหนึ่งห้านี่ติคุณพ่อ
สองหนึ่งห้าก็เจ้าโซนอยู่วันนี่
เขาเจ้าก็เชื่อเนาะ
ป๊าด
เออ
เขาเจ้าก็เชื่อ
โอ้ ก็มาตบปากเลาคักเนาะล่ะ
ก็เจ้าเสียเด้
ค่ะ
เนี่ยผมก็เงือดอยู่เด้ ว่าก็เจ้าที่ฝันแม่นเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่า
มาตามความฝันมาเห็นอีหลี
มาตามความฝัน
ทั้งทั้งที่บ่แม่นคนพื้นที่
แมน พระเจ้าก็ว่าอยู่ลุงนี่ละ อยู่กอไผ่บ้านมันก็เจ้าว่า
อืม
พระเจ้าว่า
อืม
โอ
ป๊าดฝัน้ปานตาเห็นหมดตัวนี้
กอ
เนาะ
ก็ไผบ้าน
ไผ่บ้านบ่ท่าน
แสดงว่าย่าเพิ่นอยากขึ้นไปอีหลี
แม่นอยู่แม่นอยู่
อยู่มาหลายสิบปี หลายร้อยปีถึงเวลา
ห้วยผมว่าดิร้อยกว่าปีอยู่เด้
ค่ะ
ผมว่า
แม่นจ้ะ
ร้อยกว่าปีอยู่
มีไหมหยัง
เดี๋ยว
ถึงเวลาอยากมาหาลูก
เดี๋ยวผมมาอยู่นี่พศสิบเจ็ดมันก็บ่เห็นปลาแล้ว
อืม
น้ำมันนี่
ปลาบ่มีแล้วติครับ
มีปลาแล้ว
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดปลาบ่
ปลาบ่มีแล้ว
มีแต่เพิ่นเว้าสู่ฟังแม่นบ่ค่ะ
มีแล้วหมดแล้ว
จักปีแล้วเดี๋ยว
ว่าเป็นป่า
อืม
มันเปลี่ยนดงสร้างดงเสือแล้วแถวนี่
ครับ
มีหอดแขวสร้าง
ครับ
อืม
โอ้แม่นอีหลีแถวนี้เนาะ
นั่นอยู่หันหน้าผมอยู่หน้าแค่นั้น
มีฮอดแขวติครับ
แขวสร้างผมแท้ได้พ่อ
ป๊าดเดี๋ยวนี้ยังบ่ล่ะคุณพ่อ
ย้ายก็เฮียนพี่เด้
อืม
แก้วสร้าง
มาหน่อยเด้ แขวสร้าง
เอาไว้คือได้มงคลได้เลขดูเนาะพ่อ
โอ้ยแขวช้างร่อน
พ่อนี่เป็นคนบ้านนี้เกิดอยู่นี่บ่
ถ้าคือถือเลขบ่
บ่เด้ บ่ได้เกิดอยู่นี่เนี่ย
ค่ะ เป็น
มาเอาเมียอยู่นี้
บ่เมียกันย้ายมันมาครอบครัวแต่พ่อแต่แม่ย้ายมันจะพุ่นมันจะชัยภูมิ
โอ้ โอ้อพยพอืม
อ๋อ
แต่บ้านเกิด
ไทยคั่วไทยคั่ว
บ้านเกิดอยู่นี่ผมเกิดอยู่ยโส
ครับ
อ๋อ
แล้วย้ายมาชัยภูมินี่ แล้วย้ายมาอยู่พี่อีก
ครับ เป็นไทยคั่ว
เป็นเจ้าครัว
ไทยคั่วมาจับมาจองเอาบ่ได้ซื้อ
ซื้ออยู่ผมซื้อหาหาพัน
ซื้อห้าพัน
ซื้อห้าพันแต่สมัย
สมัยแต่กี้
ได้จัก
ก่อน
พ.
ไรล่ะพ่อห้าพัน
ศ. เท่าใดล่ะพ่อมาอยู่แต่ตอนนั้น
พศสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเรา
อ๋อ
ซื้อห้าพันได้จักไรพ่อ
มาอยู่นี่
สิบเอ็ดไร
เทั้งฟังนี่ฟังนั่นบ่หน้าพ่อนี่
บ่จะฟังพุ่น เขาเจ้าให้ซื้อเขาเจ้าบ่ดอกเท่านี้ตะกี้
อืมมันหกแต่ย่าน
มันพวกน้ำถั่วหมด
โอ้น้ำท่วมติครับแถวนี้
น้ำมันนี่ ถั่วหมดน้ำมันนี่ดำหน้าบ่ได้กินข้าวดอก นี่
โอ้เหลียวเบิ่งมันเป็นหลุบๆอยู่
เป็นถ้ำ
เป็นหน้าลุ่มมันน่ะเป็นถ้ำ
เป็นหน้าถ้ำตัว ถ้ำบ่
เป็นท่ามเป็นท่ามไปยินเขาหน้าผมดำหาเที่ยวเที่ยวกับบริกินสมัยนั้น
ครับ
อืม
โอ้นี่เด้ผู้เฝ้าเคียง
น้ำท่วม
ผู้ให้ดอก
แม่นบ่
บอกว่า
อ๋อ
นี่เราวันเนี่ย
จ้ะ
อาจสิเป็นทงคนกับประจักษ์
ครับ
อันนี้ล่ะอยู่นี่ล่ะมันก็แค่แต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันเนาะ
ครับครับครับ แมน
อันหนึงเป็นสามอันหนึงเป็นสอง
แมน
นี่ล่ะยังว่าดวงบ่คือกันเพิ่นว่าได้เลขตัวเดียวกันมาแต่ว่าแฮ่งได้ยินบ่คือกัน
นี่ละ
ได้ยินบ่คือกัน
แมนเพิ่นก็มาตกมาแตงมาตั้งยังอยู่นี่แหละตั้งคนตั้งไข่เนี่ยวันนี่
ครับ
โอ้โหเพิ่นว่าตั้งคู่ตั้งค่ายอยู่นี่
ครับมาฟ้อนอยู่นี่ละพวกกันมาฟ้อนก็ได้
โอ
อื้ ม
พวกทรงก็ได้
บ่มีผู้ให้กึกกึกกากบ่ล่ะพ่อมีบ่
มารำถวายเพิ่น
มีแต่หลวงพ่อนี่ละ
หืม
อ๋อ